สวัสดีค่ะ VPP Stories วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่านะคะสำหรับคอลเลกชันนี้จะมีเรื่องอะไรมานอกจากกระเป๋าใช่ไหมคะ ใครเพิ่งมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าหายไปนานนานๆจะกลับมาทีนะคะ เพราะว่าก็เพ่งคิดพิจารณาว่าจะซื้ออะไรดีช่วงนี้การเงินเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่กว่าจะได้กระเป๋าใบนี้มาก็มีการ trade ใบเดิมออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ เป็นใบไหนนั้นไปดูกันเลยนะคะแต่แรกพอแกะกล่องมาแล้วจะเป็นใบนี้นะคะ จะเป็นคอ ยี่สิบสอง เอส ถูกไหมคะ คอนี้ไม่น่ารอดนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมาก ใส่ของกระมุกระมิได้หรือเปล่า แต่วันนี้ที่หลักสำคัญสำคัญจะมารีว่า ใส่อะไรได้บ้าง ควรซื้อ ควรคุณค่า ควรตังค์หรือเปล่า สำหรับสาวๆที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ ซึ่งยังไงคือรุ่นนี้นะคะจะเห็นว่าขนาดไซส์อย่างเงี้ยเลยค่ะ เป็นออกมาคือก็จะออกมาค่อนข้างหลายสีเนาะ แต่คือปุ๊กความปุ๊กเป็นคนชอบสีดำอะค่ะ ก็เลยใช้สีดำตลอด คือกระเป๋าทุกใบจะสีอื่นน้อยมากนะคะ แล้วก็จะเป็นในรูปแบบของ ไม่เห็นไหมคะว่าจะเป็นเม็ดคาเวียร์เม็ดปังๆโลโก้ใหญ่ๆ ข้างๆ ข้างหลัง แล้วก็ข้างในจะมีตัวแป๊กๆอย่างนี้ด้วยนะคะ แป๊กๆ แล้วข้างใน ข้างในจะมีการมีช่องนิดนึงนะคะ เป็น metal plate แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับข้างในก็จะเป็นหนังโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนพูดถึงว่าเห็นขนาดอย่างนี้มันไม่ได้ใหญ่เนาะ มันเหมือนใหญ่ เพื่อนๆอาจจะเห็นเหมือนใหญ่ใช่ไหม สามารถคล้องอย่างนี้ได้ คือปุ๊กจะดูขนาดให้ จะวัดขนาดให้เลยเนาะคะ นี่เลย ขนาดตรงนี้คือดูดูในรูปมันเหมือนใหญ่เนาะ แต่พอมาได้ของจริงมามันเล็กนิดเดียวค่ะ หกจุดห้า นิ้วนะคะ หกจุดห้า นิ้ว ถ้าเป็นเซนติเมตรก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ ส่วนความกว้าง ความกว้างมันเขาจะอยู่ที่ สิบ เซนนะคะ ถ้าเป็นนิ้วก็คือจะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ สูงเขาเลยจะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของเซนติเมตรก็จะอยู่ที่ ประมาณ สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นไซส์น่ารักน่ารักกำลังดีเหมือนพกของไปข้างนอกได้ แต่คือปุ๊กว่าสำหรับที่นี่คือไม่ได้เปิดกล่องนะคะ ใช้มาได้สัก ครั้งสองครั้งก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะคะ ลองใส่ของกันเลยไหมคะ เพราะว่าจริงๆคือปุ๊กดูรีวิวก่อนซื้อหลายคลิปมาก แต่ว่าคืออยากจะรู้จริงๆว่ามันใส่อะไรได้บ้าง เพราะบางคลิปบางรีวิวเขาก็จะใส่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่ของคือถ้าที่ปุ๊กใช้ดีในส่วนของจำเป็นมีอะไรบ้าง อันดับแรกก็จะเป็นตัวของกระเป๋าตังค์นะคะ ก็จะพกเล็กหน่อยเป็น card holder นะคะ ก็ใส่ไปในช่องธรรมดานะคะ กุญแจรถ แล้วก็จะมีกระดาษซับมันก็จะใส่ไปในช่องกระเป๋าเล็กๆของเขานะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะดูว่าใส่อะไรได้บ้าง แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วคีย์การ์ด ทิชชู่เปียกเล็กๆต้องซื้อแบบไซส์เล็กเลย ใส่ได้ จะเห็นได้ว่านี่คือยังไม่ได้ใส่โทรศัพท์นะคะ เหลือๆ เพราะว่าปัจจุบันคือสิ่งที่ใช้ทำงานจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra ซึ่งใช้ใหญ่มากหา หา หาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หาในตัวของ อ่า กระเป๋าแล้วใส่โทรศัพท์ได้ เพราะว่าเดิมพกสองเครื่องอะค่ะ ก็เลยจะแยกมันก็แยกสองเครื่องไม่ได้เนาะ แต่พอใส่เข้าไปรุ่นนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจริงๆคือแบบ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นว่าติ่งมันเลย เลยมานิดนึง แต่ถ้าเป็น สิบสาม Pro ซึ่งมันจะน่าจะ Max ก็น่าจะเล็กกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันรุ่นใหญ่ล่าสุด มันใหญ่มาก นี่คือถ้าเป็นมินิเหลือๆ ใส่สองเครื่องก็ได้ คือจริงๆ คือปุ๊กก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ เพราะว่าให้มันใส่ของได้แค่นั้นเอง น่าจะเป็นอย่างเงี้ย ถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ มันก็จะเลยมาเห็นไหมคะว่า เอส ยี่สิบสอง จะเลย แต่ก็คือเพื่อนๆอาจจะหามุมนิดนึง เพราะว่าเราทำงานเนาะ ก็ต้องใช้เป็นตัวนี้ น่ารักเนาะ ก็จะเป็นของที่ใช้ชีวิตประจำวันก็จะใช้นี้ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบคุ้มค่า ถ้าเกิดว่าได้ไดช็อป แต่ว่าถ้าเป็นราคา resale ก็จะต้อง ปาดเหงื่อกันทีเดียว แต่ก่อนจะปาดเหงื่อได้เราขายของเดิมไปก่อนไม่ดราม่า เพราะว่า <laughs> คืองบก็จำกัดเหมือนกัน ก็คือใช้ไปไหนไม่ใช้เราก็จะมาคัดออกแพ้คัดออกแพ้คัดออกอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะสำหรับคล้องแขนของนี้น่ารักตะมุตะมิ คือจะมารีวิวว่ามันใส่อะไรได้บ้าง เพราะว่าบางคนเล็งเหมือนปุ๊กเนี่ย เล็งก็ต้องไปหาดูรีวิวเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่น่ารักตะมุตะมิชาแนลเบาๆ ไว้ใช้สำหรับวันหยุดธรรมดาทำงานทั่วไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ ว่ากระเป๋าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบก็คอมเมนต์ได้เลย หรือว่ากดไลค์กดแชร์กด love ใครเพิ่งเข้ามาฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ